ผิวที่แบบเรียวๆกันไปเลยนี่ เปรียบเทียบกันสองข้างแบบเห็นๆเลยนะคะ นั่นก็คือทาดา
Thanks, bye.
สวัสดีค่ะปาร์ตี้จากช่อง Miss Party นะคะ วันนี้เนี่ยปาร์ตี้ก็จะมาบอกไอเทมในการบำรุงแล้วก็ปกป้องผิวของปาร์ตี้กันนะคะปาร์ตี้เนี่ยมีทริปไปเที่ยวไปทะเลอย่างนี้นะคะ เราก็จะอยากใส่ชุดโชว์ผิวบ้างอะแล้วแบบเฮ้ยคือผิวเราเป็นคนผิวแห้งมากๆแบบแห้งขั้นสุดอะแล้วเราจะทำยังไงดีให้ผิวของเราสวย ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าปาร์ตี้เป็นคนที่แบบดูแลผิวหน้าดีมากๆ แต่ว่าผิวตัวนี่คือแบบผิวแห้งมากถึงแห้งสุดๆ ไม่เชื่อเดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเลยนะคะ ก็คือนี่สภาพของผิวของเรา แห้งจริงๆอ่ะ แห้งมากอ่ะ ทำไมเป็นเงี้ย เป็นการอวดผิวที่แบบเรียวๆกันไปเลยนี่ สุดยอด คือแบบมีผิวตัวแห้งขนาดนี้ได้เพราะว่าปาร์ตี้ไม่ค่อยได้ทาครีมบำรุงอะไรเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าไม่ชอบความเหนอะหนะของการทาแล้วแบบใช้เวลามากกว่าจะแบบถูถูถูอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็เหนียวอ่ะ มันก็มีผิวแห้งเป็นเกล็ดขนาดนี้นี่เอง พอเราแต่งตัวแล้วแบบอยากจะโชว์ผิวแล้วมีผิวแห้งขนาดนี้คือแบบไม่ได้ไม่ผ่านอย่างแรงปาร์ตี้ก็เลยได้ใช้ตัวหนึ่งที่แบบดีมากเลยแล้วแบบง่ายต่อการใช้ชีวิตมาก นั่นก็คือทาดา เป็นมอยส์เจอไรเซอร์แบบสเปรย์นะคะ ชื่อเต็มๆของน้องเขาเนี่ยก็คือ Curel INTENSIVE MOISTURE CARE Deep Moisture Spray นะคะ เฮ้ย ก็คือแค่ชื่อก็ดูมีเทคโนโลยีแล้วอะน้อง Curel ตัวนี้เนี่ยก็เป็นแบรนด์เวชสำอางอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นนะคะ ซึ่งเขาโด่งดังมากเรื่องของ ceramide ceramide เนี่ยก็เป็นตัวที่มีอยู่ในผิวตามธรรมชาติของเราอยู่แล้วนะคะ เป็นตัวที่ทำให้ผิวของเราแข็งแรง ซึ่งถ้าเรามี ceramide น้อยเนี่ยก็จะทำให้ผิวของเราแบบบอบบางแพ้ง่าย ซึ่งปาร์ตี้ชอบเนื้อของน้องเขามากเลย เพราะว่ามันเป็นสเปรย์แล้วมันก็มี micro ceramide serum ที่จะช่วยแบบบำรุงผิวของเราได้แบบล้ำลึกมากยิ่งขึ้นแล้วก็ละเอียดมากขึ้นนะคะ ก็เดี๋ยวปาร์ตี้จะมาฉีดให้ดูกัน นี่มันก็จะแบบเป็นอนูละเอียดอย่างนี้เลยนะคะ ว้าว ก็จะได้ผิวที่ ฉ่ำน้ำมาก แล้วก็จากนั้นก็ค่อยๆลูบนะคะ ลูบไปเลย คือมันก็แบบไวมากหายไปแล้ว เราก็จะแบบให้ texture ผิวที่มันดูเงาเงาแบบฉ่ำน้ำมาก นี่เปรียบเทียบกันสองข้างแบบเห็นๆเลยนะคะ ข้างนี้ก็คือข้างที่ยังไม่ได้ฉีดบำรุงนะคะ ส่วนตัวนี้ก็คือแบบ ฉีดตัว Curel Super Ceramide Spray แล้ว ดีมากมาก แบบมันเป็นอนูละเอียดมากที่แบบพอฉีดแล้วมันซึมเข้าผิวได้ไวมากแล้วก็แบบไม่มีความเหนอะหนะแต่อย่างใดนะคะแล้วมันก็แบบดีมากคือมันเป็นตัวช่วยกอบกู้ผิวแห้งสุดๆของปาร์ตี้ได้แบบภายในพริบตาคือ สุดยอดน้องเขาเนี่ยก็สร้างมาสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่ายโดยเฉพาะนะคะตัว ceramide Spray จะเป็นตัวบำรุงให้ผิวที่แพ้ง่ายมากๆเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะแล้วก็เขาไม่มีสีไม่มีกลิ่นเวลาใส่เสื้อแล้วเนี่ยก็สามารถที่จะฉีดเติมได้เลยคือไม่ต้องกังวลอะไรว่ามันจะเลอะหรือเปื้อนนะคะแล้วก็ไม่มีน้ำหอมแอลกอฮอล์ผ่านการทดสอบจากแพทย์ผิวหนังแล้วด้วยนะคะก็เหมาะมากๆสำหรับคนที่แบบเร่งรีบคือฉีดบำรุงชุบๆแล้วก็แบบเฮ้ยผิวดีในทันทีตัวนี้เนี่ยก็หาซื้อได้นะคะในห้างสรรพสินค้าต่างๆแล้วก็ร้านค้าออนไลน์ก็มีนะคะก็เดี๋ยวปฏิญาโชว์ไว้ให้เลยนะคะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับงานกอบกู้ผิวแห้งสุดๆของปาร์ตี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันนะคะบ๊ายบาย